ชาวอังกฤษมาท่องเที่ยวในเมืองไทย บอกว่าชื่นชอบการเดินป่าที่น่าทึ่งในประเทศไทย ได้เดินทางข้ามภูเขาภูลังกาในจังหวัดบึงกาฬที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และมุ่งหน้าไปยังถ้ำนาคา สถานที่ที่เป็นจุดหมายปลายทางที่สวยงามมากๆ เป็นสถานที่ที่คนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นิยมมาเคารพสักการะที่มีความเชื่อมโยงกับตำนานโบราณ ซึ่งมีความจริงที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับงูหินยักษ์ในประเทศไทย อยากจะรู้จริงๆ ว่าที่นี่มีตำนานอะไรซ่อนอยู่ โดยมีชาวต่างชาติหลายคนเลยนะคะ เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่าฉันเห็นแล้วฉันสงสัยจังเลย ว่าสิ่งมหัศจรรย์ขนาดนี้ คนไทยนั้นสร้างขึ้น หรือว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นั่นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆ เมืองไทยมีธรรมชาติหลายๆอย่างที่น่าไปท่องเที่ยวและสำรวจจริงๆ บาง comment ต์ก็บอกว่าเมืองไทยนี่แหละเป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่ ฉันชอบไปเที่ยวเมืองไทยมากๆ ธรรมชาตินั้นสวยงามจริงๆ บาง comment ต์ก็บอกว่าฉันเห็นแล้วรู้สึกว่า Amazing จริงๆ สถานที่แบบนี้ แค่ฉันเห็นฉันก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วแหละ บาง comment ต์ก็บอกว่าระหว่างทางทำไมถึงมีแมกไม้ธรรมชาติสวยงามมากๆ ฉันชอบสีของดอกไม้ในเมืองไทยเหลือเกิน บาง comment ต์ก็บอกว่าถ้ำนาคานี่แหละ เป็นสถานที่ที่ฉันอยากจะไปเยี่ยมชมมากๆ แต่ว่าตอนนั้นน่าเสียดายเหลือเกิน เพราะว่าตอนนั้นที่ถ้ำแห่งนี้ปิด ก็เลยไม่ได้เข้าไปเยี่ยมชม บาง comment ต์ก็บอกว่าระหว่างทางที่คุณพูดคุยกับคนไทย ฉันรู้สึกว่าคนไทยเนี่ยให้การต้อนรับชาวต่างชาติดีเหลือเกิน บาง comment ต์ก็บอกว่าฉันเห็นแค่เส้นทางที่จะเดินขึ้นไปในถ้ำนาคาแล้ว มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนจะหยุดหายใจ เงียบสงบมากๆ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่หยุดนิ่งสำหรับทุกๆคน บาง comment ต์ก็บอกว่าฉันเป็นคนอังกฤษเหมือนกัน ฉันไปเที่ยวมาแล้วหลายประเทศ และสุดท้ายฉันได้ตัดสินใจย้ายมาอยู่เมืองไทย บาง comment ต์ก็บอกว่าฉันเห็นถึงศรัทธาของคนไทย ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมคนไทยถึงมีนิสัยน่ารัก ฉันคิดว่าเมืองไทยนี่แหละ เป็นราชอาณาจักรที่ยอดเยี่ยมจริงๆ บาง comment ต์ก็บอกว่าฉันเคยมาเที่ยวเมืองไทยเมื่อปีที่แล้ว ไกด์ที่พาเราไปรับประทานร้านอาหารอร่อยๆ ชวนให้เราไปเที่ยวที่ถ้ำนี้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ในกลุ่มไม่กล้าไป ส่วนตัวของฉันคิดว่าจะมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปเยี่ยมชมที่ถ้ำนาคาแห่งนี้ โดยถ้ำพญานาคจังหวัดบึงกาฬเป็นความมหัศจรรย์และความซับซ้อนของธรรมชาติ เป็นอันซีนของจังหวัดบึงกาฬที่เต็มไปด้วยตำนานลี้ลับความเชื่อมหัศจรรย์ โดยที่ถ้ำพญานาคหรือว่าถ้ำนาคาในอุทยานแห่งชาติภูลังกา จังหวัดบึงกาฬเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันโด่งดังที่มีหินและผนังถ้ำดูคล้ายกับพญานาค โดยที่ถ้ำนาคาหรือว่าถ้ำพญานาคมีลักษณะของหินแล้วก็ผนังถ้ำที่ดูคล้ายพญานาค มีรูปทรงคล้ายพญานาคหรือว่างูใหญ่นอนขดตัวและมีส่วนสำคัญสำคัญทั้งส่วนหัวลำตัวแม้แต่เกล็ดพญานาค และที่ถ้ำแห่งนี้ยังมีเรื่องเล่าตำนานความเชื่อที่นำไปผูกโยงกับพญานาคว่าถ้ำนาคาหรือว่าพญานาคหรือว่างูยักษ์ถูกสาปให้เป็นหิน ภายในถ้ำนาคาก็มีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นหินหัวงู หรือว่าหินหัวพญานาค หรือว่าหินหัวนาคา กระจัดกระจายกันไปในพื้นที่ และยังมีส่วนลำตัวพญานาค ที่เกิดจากการยกตัวของแผ่นดินในภาคอีสาน รวมถึงส่วนเกล็ดพญานาค ที่เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาซันแครก และป่าโบราณ ส่วนที่ถ้ำนาคีนั้นจะคล้ายๆกับถ้ำนาคา โดยมีเพิงหินใหญ่ แล้วก็มีลวดลายของเกล็ดพญานาคบนพื้นผิวของหิน มีก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีลักษณะเหมือนหัวงูอยู่ไม่ไกลกัน และหากเดินทางต่อไปอีกประมาณครึ่งกิโลเมตร ก็จะมีจุดชมวิวผานาคี ที่เป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขง โดยอุทยานแห่งชาติภูลังกา ได้เปิดเผยเจ็ดตำนานลี้ลับที่น่าอัศจรรย์ของถ้ำนาคาและภูลังกา ซึ่งตำนานแรกว่ากันว่าถ้ำนาคาเป็นตำนานพญานาคที่ถูกสาปเป็นหิน จากตำนานชาวบ้านเรื่องปู่อือลือ ที่เกี่ยวข้องกับภูลังกาและบึงโขลงหลง เชื่อว่าการล่มเมืองของพญานาคเกิดจากความรักที่ไม่สมหวังระหว่างพญานาคกับมนุษย์ ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองนั้นล่มสลาย โดยบริเวณนี้เดิมชื่อว่าเมืองรัตภานคร และตำนานที่สองคือเมืองหลวงของชาวบางบท เป็นตำนานดินแดนแห่งเมืองบางบท หรือว่าเมืองลับแล เป็นเรื่องเล่าของหลวงปู่วัง เทพเจ้าแห่งภูลังกา ที่มีตำนานเล่าว่าชาวลับแลไม่ใช่ภูตผี แต่ว่าเป็นมนุษย์เผ่าหนึ่งที่หายตัวได้กำบังตาได้ ทำให้มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ ยกเว้นแต่ในกรณีที่ชาวลับแลอยากจะให้เห็น ถึงจะสามารถมองเห็นได้ และตำนานที่สามคือเมืองพญานาค ตำนานดินแดนแห่งเมืองพญานาคราช หรือเมืองบาดาล โดยมีเรื่องเล่าของหลวงปู่วัง ว่ามีพญานาคมาหาในนิมิตสมาธิ บอกว่ามาขอส่วนบุญ หลังจากนั้นตอนกลางวันก็มีงูตัวหนึ่งสีแดงทั้งตัว เลื้อยเข้ามาในถ้ำชัยมงคลแล้วก็หายไป เนื่องจากมาขอส่วนบุญของหลวงปู่ หลังจากนั้นก็บอกว่าได้รับส่วนบุญแล้ว โดยพญานาคและชาวเมืองลับแล ช่วยสร้างเจดีย์กองข้าวสีบุญเนา หรือพระธาตุภูลังกา ซึ่งเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศเนปาล ตำนานที่สี่คือพระเจ้าห้าพระองค์ ตำนานดินแดนประสูติของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เป็นตำนานเรื่องเล่าว่าภูลังกานั้นเป็นดินแดนพระเจ้าห้าพระองค์ นโมพุทธายะ และเป็นเมืองหลวงของชาวบางบทลับแล อันมีเมืองพญานาครวมอยู่ด้วย และยังเป็นสนามรบกับกองทัพกิเลส ที่กองทัพธรรมของหลวงปู่มั่น ภูริทัตเถระ ส่งศิษยานุศิษย์ที่เป็นพระธุดงค์กรรมฐานทุกรุ่นทุกสมัย มาจัดการกิเลสตัณหาที่ภูลังกาไม่เคยเลิกรา จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ และตำนานที่ห้าคือธรรมสถานแห่งพระอริยะ ตำนานดินแดนสนามรบกิเลส หรือพระธุดงค์กรรมฐาน ซึ่งภูลังกานั้นเป็นธรรมสถานแห่งพระอริยะ พระป่าในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ ได้เคยไปอยู่จำพรรษา หรือไปเพื่อการวิเวกบนภูลังกาหลายองค์ พระกรรมฐานที่มีชื่อเสียง ก็เป็นที่เคารพเลื่อมใสของมหาชน ซึ่งภูลังกานั้นเป็นดินแดนพิสูจน์คนกล้า และตำนานที่หก คือภูลังกาเป็นตำนานดินแดนอาถรรพ์และเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากมีความผูกพันอยู่กับภพภูมิผีสางเทวดา สิ่งลี้ลับ มีทั้งฝ่ายที่ดีคือสัมมาทิฏฐิ และฝ่ายชั่วคือมิจฉาทิฏฐิ ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว ได้จับตาดูพระสงฆ์องค์เณรอยู่ตลอดเวลา ว่าจะประพฤติผิดศีลวินัยข้อใดบ้าง เรียกว่าคอยจ้องจับผิด ถ้าพบว่าพระสงฆ์องค์เณรรูปใดทำผิดเป็นอาบัติก็จะเล่นงานทันที และตำนานที่เจ็ดคือดินแดนสมุนไพร ตำนานรามเกียรติ์ตอนพระลักษณ์ต้องหอกโมกขศักดิ์ โดยมีกุมภกันพญายักษ์ ซึ่งเป็นอนุชาของทศกัณฐ์ ดำรงตำแหน่งพระอุปราช กุมภกันเป็นพญายักษ์ ซึ่งครองธรรมรักษาไว้ซึ่งสัจจะและความสุจริตยุติธรรม ซึ่งนั่นเป็นที่มาที่ภูลังกานั้นมีทั้งพืชถิ่นเดียวและพืชหายากของไทยหลายชนิด ที่พบขึ้นเฉพาะในอุทยานแห่งชาติภูลังกา และด้วยชัยภูมิที่สำคัญของภูลังกา พันธุ์พฤกษชาติในบริเวณนั้นจึงมีหลากหลาย และปรากฏชนิดพันธุ์ที่สำคัญ และไม้หายากของประเทศไทย หรือบางชนิดก็มีเพียงแห่งเดียวในโลก และมีเป็นจำนวนมากที่ภูลังกา โดยที่ภูลังกานี้มีพืชถิ่นเดียวที่สำคัญ ได้แก่โสมภูลังกา เสี้ยวภูลังกา และสิรินธรวัลลี นอกจากนี้ยังมีพืชชนิดใหม่ของโลก เช่นเครือเสวตภูลังกา เสี้ยวภูลังกา และประดับหินอาจารย์เต็ม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการศึกษาด้านพฤกษศาสตร์ และการอนุรักษ์พันธุ์พืชของประเทศไทย